เพื่อนอันนี้ดีเอมือเกมรถอาหารแบบที่ subscribe and follow me and finish my video enjoy นะครับ ครับวันนี้จะมาเล่น Quest Team No I in Team มาดูกัน Today I'm gonna play Quest Team No I in Team Let's see นี่ครับก็เป็นเรื่องเศร้าๆนะครับคลิปสั้น คลิปเศร้าๆนะครับ คือผมก็ได้ตัดจากที่ผมเติมกลายเป็นไม่เติมแล้วครับตอนนี้แถมรหัสใน Roblox ผมก็ยังโดนแฮ็กอีกชีวิต อย่าลืม add ผมมาใหม่นะครับผมชื่อว่า A พิมพ์ใหญ่ RTHITPLAY แล้วก็555นะครับเป็นเบคอนไม่เติมนะครับเพราะผมโดนแฮ็กครับผมก็เลยต้องเล่นใหม่ จี ชีวิตช่างน่าเศร้านะครับ พอไม่เติมเกมรถแล้วก็ รหัสก็โดนรหัสก็บินอีก ไม่รู้นะครับว่าเขารู้ password ผมได้ไงเนาะ password ผมยาวมากขนาดผมยังจำไม่ได้เลยท่านผู้ชม แล้วเขาก็มารู้ได้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขารู้ได้ไงแต่ เขาก็แฮ็กไปแล้วนะครับเรียบร้อย เหมือนเขาจะน่าจะใส่รหัสมั่วแล้วมันก็ถูกมั้งครับ ตอนที่ผมเล่นเกมอยู่แล้วอยู่ดีๆมันก็บอกว่า มีคน login เข้ารหัสคุณแล้วผมก็จำรหัสตัวเองไม่ได้นะครับเศร้าเลยทีนี้ นั่นแหละครับ แล้วคือรหัสผมเติมด้วยไงแล้วผมก็บินไปแล้วนะครับรหัสเสียดายมากเพราะว่าเติมไป700กว่าบาทครับ เงี้ยว ใครๆก็เสียดายนะครับรหัสเติมมาแฮ็กของผมมาดูดิ โคตร นะครับ ผมเรียกได้ว่าโคตรเลยก็ว่าได้ ผมเซ็นเซอร์ไปแล้วนะครับ ผมไม่ได้ออกมาเป็นเสียงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคลิปผมจะโดนแบนนะครับ เดี๋ยวมันจะโดนปิดการมองเห็นนะครับ แล้วทุกคนจะไม่ได้เห็นคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมันจะยุ่ง ครับนั่นแหละดูดิผมเล่นมาตั้ง3 ปีคือสะสมไว้เยอะมาก ไม่ใช่2-3 ปีนะสะสมไว้เยอะมากอะ คือโคตรเสียดายนะ ID อีก ID ก็เหมือนกันโดนเหมือนกันนะครับบินไปแล้วเหมือนกันแต่ว่าอันนี้นานแล้วแหละประมาณ4 ปีได้ไม่ก็3 ปีนะครับ รหัส ไม่เติมเหมือนกันนะแต่สายฟรีเหมือนกันนะครับแต่เล่นไว้นานมาก นะครับถ้าเกิดรหัสนี้บินอีกผมก็น่าจะเลิกเล่นแล้วแหละ เพราะผมโดนบินตั้ง5 รหัสแล้วนะครับ ผมโดนแฮ็ก5 รหัสคิดดูดิผมยังมีหน้ามานั่งเล่นนะท่านผู้ชมคิดดูดิ ว่าผมโคตรอึดอะ โดนแฮ็ก5รหัสยังมานั่งเล่นนะครับ อันนี้ ID ที่6แล้ว ถ้าเกิดโดนแบนอีกผมก็เลิกเล่นแล้วนะครับ ไอก็แอดผมใหม่ด้วยนะครับ เพราะผม ก็ยังไม่เลิกเล่นนะครับ Roblox ก็ถ้าเกิดโดนแฮ็กอีกหรือโดนอะไรอีกเนี่ย ผมจะเลิกเล่นของจริงแล้ว ผมคิดว่าผมทนกับมันมานานแล้วนะครับ ไอเรื่องเนี่ยเขาก็ไม่แก้สักทีเนี่ยไอแฮ็กอะ ผมเบสวอลที่แบบว่าตาหนึ่งประมาณ20นาทีอะคิดดูตาหนึ่ง20นาทีนะครับ ตาหนึ่ง20นาที คิดดูดิตาหนึ่ง20นาที ผมชนะตั้ง35 30กว่ารอบท่านผู้ชมคิดดูดิว่าผมแบบว่านั่งเล่นแค่ไหนอะ โอ้โหท่านผู้ชมคิดดูดิไอคนแฮกก็โคตรใจร้ายเลย ไอดีผมแบบว่าแล้วเพื่อนผมก็เห็นว่าผม on เกมนะครับ แต่ผมก็บอกไปแล้วแหละว่าผมโดนแฮกจริง นะครับ เพื่อนผมก็งงว่าทำไมเห็น on โดยที่ผมไม่ชอบเกมนี้ ผมไม่ค่อยชอบเล่น Blox Fruits นะครับ ไม่ค่อยชอบเล่น Blox Fruits แล้วเพื่อนผมก็เห็นผมเล่น Blox Fruits นะครับ ผมก็ถาม ผมก็เลยงงว่าผมโดนแฮ็กจริงๆหรอ ผมโดนแบนจริงๆหรอทำไมกัน ครับผมก็คิดอยู่นี่แหละ ผมโดนแบน ไม่ก็โดนแฮ็กนะครับ แต่ถ้าเกิดโดนแบน GM เขาไม่น่าเอารหัสของคนอื่นไปเล่นหรอก ไม่งั้นเขาก็เหมือนกันนะ โคตรแย่ แต่ละคนโคตรแย่ ผมเล่นสะสมตา สะสมไอ้เกียรติบัตรที่มันเป็นตา มันไม่ใช่เกียรติบัตรหรอกแต่มันเป็นความภาคภูมิใจของผมนะครับ ก็คือ100ตา ตานี่แต่ละตาก็หาได้ยากมากเลยนะครับ แต่ละอัน ก็ ไม่รู้ถึง100หรือเปล่า แต่ว่าก็น่าจะเกือบนะครับ ไม่ก็ประมาณ50กว่า เพราะผมสะสมไว้นานมากครับ สะสมไว้แบบโคตรนาน แล้วก็มาโดนแฮ็ก คนแฮ็กก็ใจร้ายเกินชีวิตเนาะ ทำไมเขาไม่ชอบสมัครรหัสเองอะท่านผู้ชม เขาชอบขอรหัสคนอื่นอะ ถ้าเกิดผมรู้ว่าเป็นผู้ติดตามผม ผมจะเสียใจมากนะครับ เสียใจว่าทำไมต้องทำแบบนี้ เสียดายนะครับ รหัสผม ถ้าเกิดขายจริงๆอะถ้าเกิดจะขายรหัสผมจริงๆนี่ ตีเป็น 2,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าเกิดจะขายรหัสผมอะ รหัสทั้งหมดนะครับ ถือว่าจะเติมแค่700 บาทนะ ของหายากหรือว่าของอะไรพวกเนี้ยผมมีเยอะนะครับ ผมก็ขายได้ 2,000 3,000 นะครับ ถ้าเกิดจะขายจริงๆเพราะว่าในเกมนี่ผมก็โหดเยอะมากนะครับ เป็นหลายเกมเลย King Legacy ผมเสียดายสุดเลย เล่นมาตั้งนานสาจะอวดเพื่อนสักหน่อย หายไปกับตา หายไปเลย แล้วก็มีเรือหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่รหัสผมมันบินไปแล้ว ไม่ค่อยชอบเล่นด่านพวกนี้นะ ผมชอบด่านสุดท้าย ซอไม่ได้แบกอ่ะ Let's go แล้วก็กากไก่บอกว่าอย่าลืมอัปเดตครับ เดี๋ยวผมอัปเดตทุกซีซั่นแน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดผมลืมอัปเดตก็เตือนผมด้วยละกัน ไม่รู้นะครับว่าต่อไปจะมีรถอะไร CCEV ก็ว่าโกงแล้วนะ รถล่าสุดจะโกงมัน โกงหรือเปล่า เนี่ยครับ มันต้องปกติคือมันจะฟรีใช่ไหม แต่รอบนี้ไม่ฟรีนะ เพราะผมนั้นไม่ได้เติมแล้ว Let's go แต้ม1 ล้าน Let's go ผมสโมกวีอัพเก ช่วยสอนผมหน่อยได้ไหมครับว่าถ้าเกิดเราจะสู้กับเพื่อนแบบว่าเหมือนสู้กับทีมตัวเองอ่ะมันต้องทำยังไงอ่ะเคยเห็นคนอื่นเขาสู้กันในทีมตัวเองอ่ะทำยังไงครับ อยากรู้ อยากรู้จริงๆ ถ้าเกิดใครช่วยสอนผมก็ขอบคุณมากเลยครับ อยากเข้าในเกมเร็วๆนะครับ เดี๋ยวโฆษณามันจะมี ถ้าเกิดโฆษณาไม่มีก็ดีนะครับ ตาย Go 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 แล้วก็ Z Max เกม กับ ดิวชวนเข้าทีม TNT 90 Racing ครับ ใครยังไม่มีทีมเข้าได้นะครับ เนมบอกว่าถ้าพ่ออาทิตย์อัดคลิป ที่จริงผมอัดนะครับ แต่พ่อผมเป็นคนตัดเนาะ ใหม่ให้ลงเป็นวันก็ได้นะครับ ขอบคุณนะครับ เนมบอกว่า เอ้ยคนเดียวกันนี่นะคนเดียวทางซานกลับมาแล้ว When the imposter is sus บอกอาทิตย์ว่า ต้องช่วยทำ quest ให้เพื่อนๆกันนะ แต่ว่าผมทำ quest ได้แค่ที่2เองนะครับ ที่1ผมไม่มีปัญญาหรอกครับ โอเคเพื่อนในเวลานะเอาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดให้ติดตามช่องกันเพจนะครับโอเคกดไป กดติดตามถึง400 sub นะครับ บ๊ายบาย